สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีธนูครับผมคลิปพิเศษครับ ดาวพระอาทิตย์ย้าย สุริยาเกษตราธิบดี 2566 ลัคนาราศีธนู ยศตำแหน่งดีที่สุดในรอบปี <laughs> มันจะดียังไง ก็ติดตามกันได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นขอขอบพระคุณหิ้งพระมูนิมอลครับ มูง่ายๆแบบมินิมอล มีลิ้นชักรับน้ำหนักสูงสุด 30 กิโลกรัม ขาเหล็กใหญ่ยาวเช็ดน้ำได้ รายละเอียดนะครับ Line แอดที่ QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ Line at FASTTECT ครับ www.fasttech.com Facebook Instagram แล้วก็ TikTok นะครับ เข้าไปสอบถามที่ Line แอดได้เลยนะครับ สินค้ามีคุณภาพราคาก็เป็นมิตรมากๆนะครับ หิ้งพระมูนิมอลจาก FASTTECT ชาวลัคนาราศีธนู ดาวอาทิตย์ย้ายในวันที่ 18 สิงหาคม 2566 นี้ แล้วมันดียังไง คือดาวพระอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ ในช่วงกรกฎาคมเนี่ย จนถึงกลางสิงหาคมเนี่ย ตกภพมรณะไง <laughs> ตกภพมรณะ ดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะครับ ความหมายดี ดาวอาทิตย์คือดาวเจ้าเรือนสุภะก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อุปถัมภ์สังเกตไหมชีวิตของชาวลัคนาราศีธนู มักจะมีโอกาสได้รู้จัก กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีเขาเรียกว่า มี ตำแหน่งสูง เป็นคนมีหน้ามีตา อันนี้หมายถึงผู้ใหญ่นะ ที่เราอาจจะได้รู้จัก ได้ร่วมงานหรือได้เคย ทำงานร่วมกัน ได้ใกล้ชิด คนที่มีหน้ามีตามีชื่อเสียง เนี่ยลัคนาราศีธนู คือลัคนาราศีธนู มักจะเป็นแบบ คนที่ผู้ใหญ่ คอยส่งเสริมคอยปั้น ผู้ใหญ่มักจะรักและเอ็นดู และมักจะเป็นผู้ใหญ่ที่ค่อนข้าง มีเกียรติมีตำแหน่งสูง นี่ดีไหมดี แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเดือนที่ผ่านมาดาวผู้ใหญ่ตกมรณะแปลว่าอะไร อ่ะแปลง่ายๆก่อน มีการสูญเสียไหม นะมีการสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่ญาติสนิทมิตรสหาย อันนี้เป็นไปได้สำหรับบางท่าน แต่ในแง่ของมุมของการทำงานการส่งเสริมอะไรลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นลักษณะของ ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่อยู่ด้วย เช่น ท่านอาจจะไปดูงาน อาจจะไปทำงานอย่างอื่น หรือเขาเรียกว่าห่างไกลมรณะมันแปลว่าห่างไกลมันไม่ได้แปลว่าตายอย่างเดียว ใช่ไหมหรือความช่วยเหลือที่เรากำลังลุ้นอยู่ในหน้าที่การงาน ความช่วยเหลือในด้านของสวัสดิการหรือว่ารับปากจะช่วยเหลือในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม มักจะเงียบ <laughs> มักจะเงียบรู้สึกว่าเอ้ไอ้ที่มันคาดหวังไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ได้รับคำตอบมันยังไม่ได้รับสิ่งที่ดียังไม่เป็นที่น่าพอใจ แต่พอ18สิงหาปุ๊บดาวอาทิตย์ครับดาวเจ้าเรือนผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้อุปถัมภ์นะหรือข่าวดีจากแดนไกลเนี่ย มันมาแล้ว18สิงหาคมดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์บ้านของตัวเองครับ แล้วก็เป็นเกษตราธิบดี ฉะนั้นตรงนี้ดาวอาทิตย์นั้นให้คุณสูงสุด ให้คุณเรื่องอะไรหนึ่งให้คุณกับตัวท่านเองเพราะว่าดาวประจำตัวของท่านคือดาวพฤหัสบดีนะชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัว เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ชาวลัคนาราศีธนูมักได้รับความเมตตาความเอ็นดู จากผู้หลักผู้ใหญ่เพราะอะไร เพราะอาทิตย์เป็นมิตรกับครูไง ดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสเขาเป็นคู่มิตรกัน และเป็นคู่มิตรที่ไม่ธรรมดาครับ เพราะว่าเป็นคู่มิตรที่ตอนนี้ครับ18สิงหาพอดาวอาทิตย์เข้า สู่ราศีสิงห์เป็นเกษตรแล้วก็จะ ทำมุมร่วมธาตุ ทำมุมร่วมธาตุกับดาวพฤหัสดาวประจำตัวของท่าน ทำมุมร่วมธาตุกับลัคนาของท่านเห็นไหมเป็นรูปสามเหลี่ยม เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ ราศีเมษธาตุไฟ ดาวพฤหัสอยู่ราศีสิงห์ธาตุไฟดาวอาทิตย์อยู่ ราศีธนูธาตุไฟ มีลัคนาของท่านอยู่ เนี่ยเขาก็จะตรีโกณธาตุเมื่อตรีโกณธาตุแปลว่าอะไรร่วมกัน ร่วมกันความสัมพันธ์ถึงกัน ถึงตัวท่านถึงดาวประจำตัวท่าน แล้วก็เป็นดาวคู่มิตรโอ้โห สวยงามและเนี่ยนะดาวศุกร์นะดาวศุกร์คือดาวอะไรดาวเจ้าเรือนลาภะ ก็เชื่อมโยงถึงดาวประจำตัวท่านเชื่อมโยงถึงลัคนาท่าน โชคลาภความสำเร็จ ดาวพุธ นะพฤหัสกับศุกร์นี่คู่อะไร คู่ทรัพย์คู่โชค ศุกร์กับอาทิตย์คู่อะไรคู่สมพล นะพุธกับศุกร์คู่ธาตุน้ำพุธกับพฤหัสก็คู่วิชาการ นะ จันทร์พฤหัสคู่ธาตุดินเนี่ย ก็คือดาวที่มากองอยู่ในเรือนสุภะที่แปลว่าความเจริญรุ่งเรืองความเป็นมงคล หรือผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนเนี่ย มีดาวเข้ามาอยู่ถึง4ดวงแสดงว่าดาวที่เข้ามาให้ และ3ดวงเป็นดาวแบบสุภเคราะห์ รวมทั้งดาวพฤหัสดาวประจำตัวของท่านเองก็คือสุภเคราะห์เช่นเดียวกันการที่เขาทำมุมตรีโกณธาตุร่วมกันนั้นหมายถึงว่าเขาอยู่ด้วยกันเลยนะ คือพฤหัสอยู่ตรงนี้ แต่อีก3ดวงเนี่ยดาวสุภเคราะห์เขาอยู่ตรงนี้แต่เปรียบเสมือนเขา ดึงมือกันไว้ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าถึงกัน แต่ไม่ได้ถึงกันแบบ 100% ถึงกันในระดับ 80% เลยทีเดียว นะครับเพราะว่าดาวเนี่ยดาวสุภเคราะห์โคจรถึงกันหมด อันเนี้ยถือว่าดีสุภะก็แปลว่าความเป็นมงคลดาวสุภเคราะห์ทีนี้ดาวอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ก็จริง แต่เมื่อดาวบาปเคราะห์เขาเข้าสู่เรือนเกษตรอันนี้ก็ถือว่าบาปเคราะห์ให้คุณ ดาวสุภเคราะห์กับดาวบาปเคราะห์เนี่ยให้คุณและให้โทษทั้งหมดแหละ อยู่ที่ว่าอยู่ที่มุมไหนอย่างมุมนี้เขาเรียกว่ามุมให้คุณเพราะ ลัคนาท่านคือภพที่1ดาวพฤหัสอยู่ในภพที่5ภพบุตตะถือว่าเป็นภพดีภพที่9ภพสุภะ ภพดี อันนี้ชัดเจนนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูทั้งหมดทั้งมวลที่เข้ามาเนี่ยดีครับเพราะเข้าเรือนสุภะความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง แล้วก็ส่งไปถึงตัวท่าน ดีเรื่องไหนสุภะแปลว่าความเจริญใช่ไหมก็เกี่ยวกับยศตำแหน่งครับและดาวอาทิตย์นั้นเปรียบเสมือน ยศศักดิ์อัครฐานให้ทายอาทิตย์ งั้นดาวอาทิตย์เป็นเกษตรก็แปลว่าอะไรมียศมีตำแหน่ง แล้วอยู่ในภพดีเรือนดี เมื่ออยู่ในภพดีเรือนดีมันจะทายเป็นอย่างอื่นไปได้ยังไง ก็ต้องทายว่ามีโอกาสในเรื่องของ ลาภยศสรรเสริญ แล้วไม่ได้ดีแค่ภพ เพราะเขามาถึงใครมาถึงลัคนาท่าน มาถึงดาวประจำตัวท่านและดาวประจำตัวท่านก็ ตั้งรับด้วยมุมที่ดีเพราะว่าดาวพฤหัสนี้เมื่ออยู่ในราศีเมษจะได้ตำแหน่งมาตรฐานเป็นราชาโชค ก็คือโชคดีโชคดั่งพระราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองถูกไหม และถึงมันไอ้ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเนี่ย มาตอนไหนอ่ะ ก็ต้องมาตอนนี้แหละครับเพราะว่าดาวที่มันส่งผลดีต่อดาวพฤหัส มาด้วยกันหมด มาด้วยกันหมดเห็นไหมเชื่อมโยงเนี่ยดีหมด เนี่ยสี่ดวงที่อยู่ในราศีสิงห์ในช่วงวันที่18สิงหาเนี่ย ส่งผลดีต่อดาวประจำตัวท่านส่งผลดีต่อลัคนาท่าน ยศตำแหน่งหน้าที่มีโอกาสสูง บางคนบอกไม่น่าเป็นไปได้ <laughs> บางคนบอกเฮ้ยอาจารย์มาทายอะไรเฮ้ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มันก็มีความสัมพันธ์นะ เพราะว่าเป็นช่วงเดือนสิงหากันยาเนี่ยเอาตั้งง่ายๆเลยถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยจะชัด เพราะมันจะเริ่มประเมินผลงานแล้ว นะจะเริ่มประเมินผลงานเริ่มอะไรต่างๆนานาเนี่ยแนวโน้มมันมาดี ตามระยะเวลาส่วนเอกชนเนี่ยอาจจะเป็นช่วงปลายปีหลังจากนั้นก็ไม่ได้เสียหายนี่ นะบางที เขาเรียกว่าอะไรข่าวคราว เช่นคำมั่นสัญญาหรืออะไรที่เฮ้ยปีนี้ต้องได้ปีนี้ต้องได้ นะอย่างน้อยมันมีข่าวมา confirm ว่าเฮ้ยได้ ส่วนจะได้จริงถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยรอไม่นานหรอก นะกันยาเดี๋ยวก็ต้องประเมินผลแล้วใช่ไหมตุลาเนี่ย ใครที่อยู่ระดับสูงเนี่ยมีการโยกย้ายแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงเพราะจะมีผู้เกษียณออกไปนะตำแหน่งว่างก็ต้องขึ้นกันไปเป็นลำดับเป็นลำดับฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูก็ถือว่ามีโอกาสดีครับ ส่วนเอกชนพนักงานลูกจ้างก็ปลายปีก็เตรียมรับโบนัสอันนี้ก็ดีเหมือนกันฉะนั้นชัดเจนครับชาวลัคนาราศีธนูนะ ตำแหน่งสูงขึ้นเงินเดือนสูงขึ้น พูดถึงเรื่องเงิน แหม เรื่องงานเนี่ยมันไม่เท่าไหร่เรื่องเงินเนี่ยก็ไม่ธรรมดาครับ ดาวการเงินของท่านคือดาวพระเสาร์ นี่นะ เพราะว่าภพการเงินก็คือภพกระดุมพระคือภพที่สองจากลัคนา ดาวพระเสาร์นั้นหนาตอนนี้อยู่ที่ราศีกุมดาวเสาร์เป็นดาวธาตุไฟ อยู่ในราศีกุมธาตุลมเป็นไงถูกธาตุไฟกับลมส่งเสริมกัน ทีนี้พอดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีสิงห์นอกจากจะดีในตัวเองแล้วนอกจากจะดีกับดาวที่เข้ามากองอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วดีกับ ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของท่านแล้วดีกับลัคนาของท่านแล้ว ยังดีกับดาวการเงินของท่านด้วยเพราะดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์นั้น เป็นคู่ธาตุไฟ คู่ธาตุไฟส่งเสริมแล้วราศีสิงห์ราศีธาตุไฟดาวอาทิตย์ดาวธาตุไฟดาวเสาร์ดาวธาตุไฟราศีกุมธาตุลม ดาวคู่ธาตุไฟแล้วก็ได้ธาตุของราศีส่งเสริมเข้าไปด้วย อันนี้ยิ่งดีและชัดเจน และเมื่อดาวเสาร์ นะครับอยู่ตรงข้ามกับดาวอาทิตย์ ทำให้ดาวอาทิตย์เล็งดาวเสาร์ดาวเสาร์เป็นไงเพน ดาวเสาร์เพน เนี่ยดาวอาทิตย์ใช่ไหม โหราศาสตร์เนี่ยกำหนดให้โลกอยู่ตรงกลางตาราง งั้นดาวที่ถัดจากโลกไปก็คือดาวอังคารดาวพฤหัสดาวเสาร์ เนี่ยเมื่อพระอาทิตย์สอดแสงออกมาเนี่ยเห็นไหมดาวพระเสาร์อยู่ห่างจากโลกออกไปดาวพระเสาร์ พระอาทิตย์ขึ้นตรงไหนก็ตรงนั้นก็เป็นกลางวัน ตรงข้ามก็คือกลางคืนฉะนั้นดาวเสาร์เป็นไงครับ ก็จะเพ็ญ ดาวพระจันทร์ถ้าอยู่ตรงข้ามดาวอาทิตย์ พระจันทร์ก็เพ็ญ ดาวเสาร์เมื่ออยู่ตรงข้ามดาวอาทิตย์ ดาวเสาร์ก็เพ็ญ ดาวเสาร์เพ็ญดียังไง ดีตรงที่ เราจะเห็นได้ด้วยตาเปล่า เพ็ญแล้วก็ใกล้โลกด้วย ฉะนั้น เมื่อดาวเสาร์เพ็ญดาวอะไรก็ตามที่เพ็ญน่ะเปรียบเสมือนดาวนั้นน่ะ ได้ตำแหน่งดี เพราะอะไรมีแสง แสงมาจากไหนแสงมาจากพระอาทิตย์เห็นไหมดาวอาทิตย์เป็นประธานระบบสุริยะจักรวาล เป็นดาวที่ให้แสงกับดาวอื่นๆและดาวเสาร์คือดาวการเงินเอาแปลว่าดาวการเงินเพ็ญ เพ็ญแปลว่าเต็มเพ็ญแปลว่าสมบูรณ์เพ็ญแปลว่าบริบูรณ์ ก็แปลง่ายๆครับการเงินอุดมสมบูรณ์นี่นะดูดีนะ ดูดีเลยทีเดียวงั้นมันส่งผลเรื่องการเงินก็ ยศตำแหน่งมันขึ้นเงินเดือนมันก็ต้องขึ้น แล้วมันไม่ได้ขึ้นแบบธรรมดามันก้าวกระโดด ถูกไหมเพราะดาวเสาร์เพ็ญด้วยแล้วดาวอาทิตย์มาแบบนี้ดูดีดูสวยงาม งั้นชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยถือว่าเป็นราศีเรียกว่า โดดเด่นเลยนะผมให้นะเมษสิงห์ธนูเนี่ย ดูดี นะแล้วก็ตุลนะตุลก็ใช้ได้นะครับตุลก็ใช้ได้ที่ได้รับผลดีแบบชัดๆสำหรับ ดาวอาทิตย์ย้ายครั้งนี้ แต่ธนูเนี่ยติด1 ใน 4แน่นอนสำหรับผลดีของดาวอาทิตย์ย้ายดีเรื่องอะไรสรุปอีกครั้งยศตำแหน่งหน้าที่ ความคาดหวัง ใครที่ยังก็เรียกว่า ชีวิตอาจจะยังลำบากไม่ได้เข้าเขาเลยที่อาจารย์ไทยมาตอนนี้ลำบากเหลือเกินเดี๋ยวมันดีขึ้น นะเดี๋ยวมันดีขึ้นแต่คนที่กำลัง เขาเรียกว่าไต่เต้ามุ่งมั่นในเรื่องยศตำแหน่งเรื่องการทำงานเนี่ยอันเนี้ยชัดเจนมันดีแน่นอน ตำแหน่งดี หน้าที่มี เงินเดือนดี เป็นลักษณะแบบนี้ใครที่ทำธุรกรรมธุรกิจส่วนตัวก็ถือว่าดีครับ อาจจะ เรียกว่าขยายตลาด ขยายโอกาสไปถึงต่างประเทศด้วยเพราะสุภะเนี่ยสุภะแปลว่าทางไกลต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกัน สำคัญมาก เรียกว่าชาวลัคนาราศีธนูไม่ว่าท่านจะประกอบสัมมาอาชีพใด ล้วนแล้วแต่ได้รับผลดีกับการที่ดาวพระอาทิตย์โคจรเป็นเกษตราธิบดีในครั้งนี้ตั้งแต่วันที่18สิงหาเป็นต้นไปแล้วไม่ต้องบอกว่าจะดีไปจนถึงเมื่อไหร่นะภาพรวมดีไปถึงเมษาปีหน้านู่น นะครับ มุมดีครับอันนี้มุมดีนี่ดาวโคจรมาดีไม่ได้หมายความว่ามันดีแค่เฉพาะเดือนนี้เดือนเดียว หมายถึงว่ามันเป็นจุดประกายไงจุดเปลี่ยนพอจุดเปลี่ยนปุ๊บเอาละคุณก็รักษาสถานภาพตรงจุดนี้ไปไม่ใช่ว่าขึ้นเป็นผอ.เดือนเดียวแล้วก็โดนปลดทิ้งไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่พอพระอาทิตย์ย้ายออกปุ๊บ อยู่ๆได้เป็นผู้อำนวยการได้เป็นหัวหน้าพอพระอาทิตย์ย้ายออกแล้วก็ไม่ได้เป็นไม่ใช่หมายถึงว่ามันจะขึ้นเป็นไงพอมันเป็นแล้วมันก็เป็นยาว นะส่วนเรื่องชีวิตเนี่ยแน่นอนครับดวงชะตามีขึ้นมีลง มันก็จะไปฟังก์ชันกับดวงชะตาในเรื่องอื่นๆไป แต่อย่างเงี้ยถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่มันกระทบชิ่งไปถึงมุมดาวต่างๆในภพดวงในเรือนชะตาที่ส่งผลดี ค่อนข้างดีแบบเกือบ 100% น่ะที่ถ่ายมานี่ยังไม่ต้องบอกให้มัน น่ากลัวเสียหายอะไรเลยถูกไหม เนี่ยมุมดาวเวลาทายง่ายๆดีก็คือดีครับ ชัดเจน ฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนู มุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรอย่าประมาทดวงเปิดแล้ว นะดวงเปิดแล้วก็ขอให้ มุ่งมั่นทำสิ่งที่ คิดดีทำดีต่อไปแล้วชีวิตท่านจะเปลี่ยนนับตั้งแต่พระอาทิตย์ย้าย18สิงหา เป็นต้นไปครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ ก่อนจะจากไปฝากกดแชร์กดไลค์ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูง ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับและถ้าเกิดสนใจข่าวสารดีๆสมัครสมาชิกช่องเดือนละ100บาทเท่านั้นนะครับจะได้รับข่าวสารต่างๆเป็นพิเศษและจะมีกิจกรรมต่างๆเข้ามานำเสนอในโอกาสต่อไปครับชักชวนให้มาเป็นสมาชิกกันนะครับคลิปนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังขอให้มุ่งมั่นตั้งใจครับลัคนาราศีธนูเฮงเฮงปังปังรวยรวยคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ